ริงสิจริงสิอาจจะมีของดีอยู่นี่นะ กระดาษก๊อปปี้สามมิติ
อะไรน่ะแค่กระดาษธรรมดา
อ้าวลองขึ้นไปนอนบนนั้นเลยอ่ะ
เออนอนเหรอ
เออ
แบบนี้เหรอ
เออ
ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอาละลุกขึ้นได้แล้วละ
เออฮะ
ฮ่านี่ไงก๊อปปี้รูปโนบิตะเสร็จแล้ว
แต่ของแบบนี้จะให้เฝ้าบ้านได้ยังไงกันเล่า เออ ฮะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเหมือนเลย
รูปค่อยๆนูนขึ้นมา
นี่นี่นี่เหมือนเลย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เหมือนเหมือน เหมือนตัวฉันเปียบเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าใช้เจ้านี่นะเฝ้าบ้านแทนดีกว่า
เออ เบาด้วยแฮะ
เอ๊บเอาเก็บ
เอ๊ะ ฉันว่าให้ยืนเฉยๆแบบนั้นดูไม่เท่เลยอ่ะ
อ๋อก็จัดท่าทางตามที่ต้องการได้นะ
จริงเหรอ
เออ
เอองั้นก็ต้องให้โพสท่าแบบนี้เลยนี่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 เออเออ
เออเอาไงล่ะเอาไง
แบบนี้ขโมยคงไม่กล้าเข้าบ้านแน่เลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าใช่ใช่วางใจได้เลยไปกันเถอะ
อ่ะ
จึ๊บอืมไงโนบิตะทำอะไรอยู่วะ ฮะ ทำท่าแบบนั้นหมายความว่าไงอย่ามีเรื่องอ่ะเฮ้ยได้ได้เดี๋ยวอืมเดี๋ยวจัดให้พูดบ้างเด้ฮะไม่พูดตึกโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยแกแกเป็นโนบิตะแท้ๆบังอาจนักนะย่าย่าอีซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยทำไมไม่โดนไป ใครจะยอมแพ้ก็อย่าแกเอาไหมชบ เออไปคางเออ เออ น้อยยืดปากเสาให้ เออเออวันนี้ฉันยอมยกโทษให้ก่อนก็ได้ไปละ
อ๋อกระดาษก๊อปปี้สามมิติเหรอ
อืมสนุกมากเลยล่ะ
เงาะเงาะเงาะลองเล่นดูไหมล่ะเอามาเงาะ
อ๋อ
อร่อยมาก
เหรอ
อ่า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 
อ่ะโห
อืม
โอ้โห
เห็นมาเออ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 นี่นี่นี่ โอ้โหเยอะแยะเลย มีความสุขจังเลยถ้าทั้งหมดนี้กินได้จริงๆคงสุดยอดเลยนะ
ชิสุกะมาช่วยแม่รดน้ำในสวนหน่อยสิลูก
อ๋อ
อาจจะเออเออเออ
อ๋อค่ะแม่ ขอโทษนะจ๊ะฉันลงไปแป๊บนึงนะโนบิตะ
นึกว่าวันนี้จะได้เล่นกับชิสุกะแบบสบายๆซะอีก เออเออจริงด้วยเดี๋ยวสิ
อ๋อ โอเคแล้วยัง
เออ เอาละนี่ไงได้แล้ว
ฮ่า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 
<laughs>
อ่ะอ่ะนั่นเอาเลยนะเอาเลยเปิดปั๊บ
เออเออเออ
อ่าฮ่า
ชิซุกะทำอะไรอยู่นะรีบลงมาช่วยแม่สิ
หนูช่วยอยู่แล้วไงคะแม่
เอ๊ะ ไม่ตายแล้ว เออเออเออทำไม ทำไมมีชิซุกะสองคนเหรอ
เออเออ เจ็บชึบ ตัดตัดเออเออเฮ้ยอึบอีกนิดวายแต่เถนหกวาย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 จึกอุ้ยโอ้ยโอ้ยรอดตายไปทีขอบใจมากนะอ่ะอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้นิ่มๆเอองงนะเนี่ยเออ
ฮ่านี่
<laughs> ยอดเลยยอดเลย
เออเออเฮ้ยอะอะอะไรเนี่ยมีขึ้น งอกมาได้ยังไง
ก๊อปปี้ได้หมดทุกอย่างเลยเนอะ
อ๋อสเนโอจัง
อะ
ฮะโธ่เอ้ยพวกเธอนั่นเองเหรอ
โอ้โห
โอ้โหเท่มากมากเลย
เท่จังเลย
ฉันกลัวว่าพวกเธอจะอิจฉาเลยกะว่าจะแอบขับรถไปเที่ยวโดยไม่บอกแท้ๆเชียวนั้นเนี่ย แต่ว่ามันคงจะเด่นเกินไปเนอะรถใหม่ของพี่ซิเนคิจินี่แหละ ไปนะ
เชอะเท่จัง
โม
เออ
ฮะ
โอ้
เออ
โอ้
เอออ้า
โอ้
โอ้โห
โอ้ยอดไปเลยนะของขนาดใหญ่แบบนี้ยังก๊อปปี้ได้อีกเหรอเนี่ย
ลองนั่งกันเถอะ
โอ้
อ่าไปเลย
นั่งเลยนั่งเลย
นี่เราขับรถไปเที่ยวกันมั่งนะ
เอ้ยไม่ได้หรอกถึงรูปทรงจะเหมือนเป๊ะแต่มันวิ่งไม่ได้หรอก
อ้าว งั้นเหรอ
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะใจแอน
เมื่อกี้นี้แกทำได้เจ็บแสบนักนะเฮ้
อะไรเหรอเรื่องอะไรเหรอ
ย เตรียมใจเอาไว้ได้เลยว่าโดนแน่เฮ้ย
อ้า
เอ้ยเอ้
อ่า
ยเอ้ยเอ้ ย
หยุดนะหยุดไปหยุดโอ้โหลอยไปได้ยังไงเนี่ยอ่ะไอ้หยุด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเร็ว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 
ไปได้นะหน่อยแก
เออเออ
เอ
เย้ย้จับ
ย
จับไม่ได้
ไปนะ
หน่อยแกเล่นหนีแบบนี้มันขี้ขลาดนี่นะ
มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
เออเอยเออ อืม เธอทำอะไรของเธอ ทำไมข้างบนนั้นมีอะไรอย่างนั้นเหรอ เนี่ยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเธอจะหัวขโมย
อ้าวเห็นจนได้ประชบหนีดีกว่า
หน่อย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ่าฮ่ามันเบาอะนะก็เลยลอยไปตามลมได้
โอ้ <laughs> ดีจังเลยเหมือนขับรถกลางอากาศเลยบินได้เลย
ฮะดูนั่นสิ
อ้าวนั่นสเนโอนี่นา
เฮ้ยสเนโอ
ฮะใครเรียกฮะฮะฮะ โนบิตะ ทำไมถึง
ก็รถของเราน่ะบินบนฟ้าได้ด้วยนะสิ
แถมไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยล่ะ
ไปก่อนนะนะ
กินฟรี
หน่อยแน่
โชคดีจังเลยที่ธุระเสร็จเร็ว โนบิตะขอบใจที่ช่วยเฝ้าบ้านนะโนบิตะ อะโนบิตะ แหมบอกแล้วแท้ๆว่าให้อยู่เฝ้าบ้าน จริงๆเลยเด็กคนนี้ ช่วยผมด้วยช่วยด้วย
โอ้ตายแล้วเคนจังลูกแม่
ช่วยด้วยครับ
เคนจังโถเคนจัง
ช่วยด้วย
โอ้ยลูกแม่
เออ เฮ้ย
โอ้ย
นั่น อ้าว มีใครโดดลงไปในน้ำแล้วน่ะ
อะ ฮะ
ฮะฮะ
อืม
ฮะโอ้ยอะไรอะ
โอ้
ฮะ
เหรอ
โอ้
ฮะเออเออ
โอ้ยเคนจังเคนจังลูกแม่โอ้
อ๋อ
โอ้เคนจัง
ฮะ
โอ้เคนจัง
เออ
เคนจังลูกแม่
ไม่
โอ
เออ้
เป็นไงบ้างลูกขอบคุณมากเลยนะคะคุณ เอ๊ะอ้าว อ้าวหายไปไหน
ยาฮู
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าหนุกดี้
เย้ เย
ระวังระวัง
เออ เออ
สวัสดีครับ
เออ เงอ
อืม
ดอกไม้สวยจังเลยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ เอ๊ะโอ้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  โอ้ตาเถน
ยาฮูอากาศดีจังเล
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้ยฮะ
ยโอ้โอ้โอ้
อ้าวเอ๊ะ
ฮะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
อ๋อ
เอ๊ะ
ไงเนี่ย โอ้ยติดค้างอยู่บนต้นไม้ได้อะโถเอ้ย
จะ
อ้าวโอ้
โอ้ย
เอ้ยมีอะไรเหรอชิสุกะ
ย โนบิตะกำลังลอยอยู่
ฮะ
อ้าวเออ เอาหาย
ว้าย
วาย
แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ฮะ สงสัยที่ใจแอนพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยคงเป็นหุ่นก๊อปปี้นี่แน่เลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเราลงมาลงมาเฮ้ย
อ่ะโอ๊ยอ่ะ ดีนะ เฮ้ยเออ
ฮะ ฮะเฮ้ยแบบนี้เรื่องเฝ้าบ้านก็
จ่ายเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเร็วเร็วเร็ว
แย่แล้ว เฮ้ยถ้าไม่รีบกลับไปโดนสวนยับแน่เลย
โดนแน่โดนแน่ หืมเจ๋ย
เฮ้ย
คือเออคือเออ
ไปทันจนได้
อ่าอ่าอ่า
อื
อ่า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 
ม
แม่
อ่า
โนบิตะ
ค่ะ เอ้ย
เออ
คะ
จะเออเอย
อุ้ยแหม <laughs> ลาดตระเวนเหนื่อยไหมคะ
ที่นี่บ้านของคุณโนบิตะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอานี่เธอเมื่อกี้ได้ขอบใจมากเลยเพราะเธอช่วยชี้ตัวขโมยแท้ๆเลยแล้วก็เลยตามจับตัวได้น่ะ
เอ๊ะ
โนบิตะช่วยจับขโมยเหรอแต่แต่แต่นั่นมันคนละเรื่องกันคนอย่างลูกน่ะ
อ๋อและเขาก็โดดลงไปช่วยลูกชายของฉันที่กำลังจะจมน้ำด้วยล่ะค่ะ
เอ๋
อืมอืม
อ๋อผมเองก็รอดตายมาได้โดยไม่บาดเจ็บก็เพราะเขานี่แหละครับ
มันยังไงกันน่ะ
อืมนั่นน่ะสิครับขอบคุณมากเลยนะครับอืม
เอ่อฉันว่านะอยู่เฉยๆแบบเนี้ยเหมือนจะมีประโยชน์กว่านะ
แม่เยี่ยมจริง
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับอ่า
จริงๆเลย
มันก็คงแย่แน่
ผมก็เลยจับโจรได้
งั้นเหรอคะ
เลย
นะครับ
เอาไม่หรอกค่ะยังไงก็คนละเรื่องกันนะ
อ่า ได้ผลงานไปเยอะเลยนะครับ
ไม่ตายจริงเหรอคะ
ฮะครับ
จะต้องตอบแทน
ไม่หรอก
จริงๆครับ
แน่ๆเลยล่ะค่
ค่ะ
อืม
ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
แหมไม่ไม่ต้องหรอกนะคะ
โอ้โห
อืม
โอ้โหเออ
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
งงเลย